มีความเลย
โอ้ย ผู้ใดมาเห็น
หน้าตากล่องครับ แผ่นข้างครับ
นั่นล่ะ จับไปเนี่ย
นี่อะ
แล้ว
เอาไปเรื่อยเลย ได้ดีแต่เก็บง่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เอาพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งหน้า มาไกลเลย เดี๋ยวมานี่สอนวิธีตีตะเข็บใหญ่ นี่ ตะเข็บใหญ่เป็นแบบไหน นี่ นี่คือตะเข็บใหญ่ อันนี้เขาเรียกตะเข็บใหญ่ อันนี้แผ่นข้างตะเข็บเล็ก กูต้องมาถ่ายเอาหน้า กูถ่ายเอาชิ้นงาน มา แรกมันเป็นแผ่นสีเลย อ่ะ มาถ่ายใกล้ๆ มันเห็น ถ่ายชิ้นงาน มาถ่ายเอา จุดประสงค์อยู่ที่ชิ้นงาน
นี่
ว่าผมมือวางไง
นี่ครับ นี่แล้วเนาะ ปึ๊บ เราก็พลิก ปึ๊บ นี่เห็นไหมนี่ พลิกแล้วกัน ไป
จะภาพสวยบ่สวยเด้อบาด
เออ ถ่ายมันขาด ปึ๊บ เราก็พลิกอีก ปึ๊บ เก็บไง เดี๋ยวมาหน่อยหนึ่งเสมอ ปึ๊บ เราก็รับขึ้น นะครับ รับขึ้นหน่อยหนึ่ง โอเค ปึ๊บ
ของแท้ ของแท้
ถ้าแกงดีดก็บ่ปานตัวนี้
เนี่ย
อันนี้เลย
ครับ ครับ อาจารย์เนาะ
ดูไว้ครับ ดูไว้ เขาบอก
เออ
ตัด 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 ตัด
เคียงดีกับว่าบาดนี้อยู่
จะบอกดีๆ แล้วบอกว่าดีกว่า
โอเค อ่ะ โอเค แล้วเพิ่งเด้อ เดี๋ยวพับบานนี่ วิธีพับ
พับอีก พับอีก ฟังไว้กะอัดวิดีโอไว้นำตั๊ว
ปึ๊บ เครื่องพับบ่มี ก็ต้องหักเอาครับ ว่าเป็นแบบนี้
นี่แหละครับ เพื่อจะได้แต่ละท่อนครับผม
เนี่ย เครื่องพับบ่มี ต้องตีเอา
ไปซูมหน้าเด้
นะ อย่างตรงไหน
บัดนี้คือทรงงามกว่าแรกเลย
โอ้ อันนี้
เออ
งามตัวเนาะ
เฮ้ย
อ่ะ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยว นี่นะ เริ่มนี่ ลอยครับ
เออ
เราใส่ฝาปิด ปึ๊บ นะ มาดูการตีฝาปิดต่อไปครับ ฝาปิดนี่ครับ
เออ
นะ ฝาปิดต่อเลย
เขียนอันไหนนำเนี่ยครับ
เออ เดี๋ยวฝาปิดให้กันครับ ปึ๊บ
นี่ครับนี่
เค จึ๊บ เป็นฉากปึ๊บ เห็นปะ ปึ๊บ ประกอบให้เบิ่งครับ เราก็เห็นก่อนจบ
นั่น เอาแล้วมาประกบอยู่ได้
ตีให้เบิ่งกันนี่
ปึ๊บ
ใครก็ได้
เนี่ย <laughs> ว่าถูกก่อน
น้องว่าใส่บ่ได้ยัง เรียบร้อย 2 เซน ตัด 2 เซน
ได้
เสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เราใส่ปึ๊บ ก็จะเป็นเจาะปึ๊บ ฝังกลม ใส่หน้ากาก สูดอากาศในห้องน้ำ โอเค จบ
จบแล้วบ่
เออ